ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่องเจสซี่เขานิวเก One Punch Man The Strongest ที่เคยเนี่ยก็จริงๆมาเปิดตัวที่เซิร์ฟไทยนะคะ แต่ว่าจริงๆวันนี้จะมี สอง คลิป ก็คือเดี๋ยวคลิปนี้ลงไปก่อน แล้วก็จริงๆ เดี๋ยวจะมี หกสามแปด ลงตอนเย็นอีกทีนึงเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ วันนี้มีศึกดวลฮีโร่ปีศาจ แต่ก่อนที่จะถึงเวลาศึกดวลฮีโร่ปีศาจนะคะ เราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับ skill นะคะพิกก็อตนะคะ เออ หรือว่าตัวละครที่กำลังจะเข้านะคะ ในเดือนหน้าวันที่หนึ่งนั่นเองเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้เจเคยทำแปล skill ไปแล้ว เออ ก็คือเจมีแปลไปคลิปก่อนหน้า น่าจะล่าก่อน เออ เกือบล่าสุดเลยนะคะทุกคนที่แบบมีการแปล skill เนาะ ก็มีการเอา skill ที่คุณลาวาเนี่ยเขาธันวาลาวาเนี่ยเขาแปลใน community เนี่ยมาพูดเนาะ รวมถึงมี skill ที่ด้านตัวเองเนี่ยแปลเสริมไปด้วยมาพูดนะคะ เดี๋ยววันนี้ทางช่องพี่จีนอ่ะเขามี footage มาลงแล้ว จริงๆลงแต่เมื่อวาน แต่ว่า footage เมื่อวานที่ลงอ่ะคือดูไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าเหมือนกับพี่ก๊อตเขาไม่ได้เล่นเลยอะไรเงี้ย เออ แต่วันนี้เขาลงใหม่อีกรอบนึงเป็น อ่า ล่าสุด ก็ไม่ล่าสุดก็สิบชั่วโมงที่แล้ว เออ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูในส่วนของ skill กันก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ จะมาในส่วนของศึกดวลนั่นเอง ให้ทายว่าเจได้ลงศึกดวลอะไรนะคะ โอ้โห เอาแบบว่าคอเด็กมาอย่างดีนะคะ แต่ว่า อืม นะ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของ skill พิกก็อตกันก่อนเนาะ ภาพรวม gameplay เนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นมีคลิปหนึ่งฝากติดตามด้วย เป็นในส่วนของศึกดวลฮีโร่หรือปีศาจกันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็น อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูในส่วนของ skill พิกก็อตละกันเนาะ อ่ะถ้าคุณอยากรู้แล้วกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ แล้วก็ไปดูกันเลย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง สิบ เดือน เพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop
มาทุกคนก็สำหรับ footage พี่จีนนะคะ เจทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description เช่นเคยนะคะอันนี้เป็นช่องพี่จีนนะคะ เออ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อันนี้คือทั้งสองทีมเนี่ย เอ่อ จะเห็นว่าเป็นมีพิกอตทั้งคู่แล้วเนาะ มีการถอดในส่วนของฟุบุกิออกนะคะ เออ ก็คือไม่ได้ใส่ฟูแล้ว ก็คือเอาพิกอตที่เป็นสีม่วงเนี่ยมาลงแทนฟูนั่นเอง ตัวละครที่เหลือก็ยังคล้ายๆเดิมเนาะ มีม้า มีซอมบี้เนาะ มีคอเด็ก มี เอ่อ ด้วง แล้วก็มีใต้ดินนั่นเองนะ เดี๋ยวขอ recap กันไวๆในส่วนของ skill เผื่อใครลืมไปแล้วเนาะ จะพูดแค่ในส่วนของจุดเด่นของเขาละกัน ก็คือหนึ่งมีในส่วนของ skill ที่เรียกว่าล็อกเนาะ ไม่สามารถไล่โจมตี โจมตีต่อเนื่อง โจมตีประสานนะคะ แล้วก็มีในส่วนของอัตราดูดซับชำนาญยืดหยุ่นนะคะ ส่งผลต่อจำนวน damage ชำนาญยืดหยุ่นดูดซับได้ต่อค่าโล่หนึ่งแต้ม มีกัดก่อน อันนี้คือจุดเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นการทำ damage ต่อเนื่อง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ซึ่งค่อนข้างแรงพอสมควรเนาะ โจมตีแบบไม้กางเขนนะ มี passive ทนทานนะคะพันธมิตรได้รับทนทาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตตัวเองเนาะหลังเคลื่อนไหวสุ่มศัตรูสี่ตัวโดน damage จริงนะคะหรือว่า true damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นที่คุณลาวาเขาแปะไว้แล้วก็ของเจที่แปลเสริมไปเนาะก็คือมีในส่วนของการที่โจมตีเป้าหมายนะที่เป็นในส่วนของ Fantasy Toy นะคะก็คือตัวคอลเลกชันล่าสุดตั้งแต่ฟุเป็นต้นไปเนี่ยแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็มีในส่วนของการป้องกันนะคะต้านในส่วนของการมึนงงอะไรเงี้ยซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์บอกเจแล้วว่ามันไม่ได้ต้านมึนงงนะพี่เพราะว่ามันยังโดนราชา ราชาใต้ดินเหมือนเดิมแต่เจคิดว่าถ้าเจเข้าใจไม่ผิดราชาใต้ดินน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะชำนาญปะชำนาญมึนงงทำให้แบบว่าแม้แต่ยุงก็แก้ไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ย ตัวของพิกก็อตอะ ถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดอะคือเวลามันตีมันโจมตีใช่ไหมมันจะมีโจมตีเป็นไม้กางเขนแล้วมันจะมีกินตัวหนึ่งเข้าไปตัวนั้นจะติดมึนงงนะคะซึ่งน่าจะเป็นมึนงงที่แบบเป็นมึนงงธรรมดาแต่ตัวเขาเองอ่ะมีต้านมึนงงธรรมดานะถ้าถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดประมาณนั้นก็คืออารมณ์ประมาณว่าพิกก็อตกินพิกก็อตไม่ได้อะไรเงี้ยถึงกินเข้าไปก็ไม่มึนงงน่าจะ feel feel นั้นเนาะ อืมของจะมีแปลเพิ่มเติม มีฟื้นฟู เอช พี ตัวเองเมื่อใช้ skill นะคะประมาณนั้นที่จะปิดแปลเพิ่มเข้าไป เอ่ออ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยว เอ่อให้ดูไปพร้อมๆกันละกันมาเริ่มเกมมานะคะก็อ่ะ ไปการกางโล่นะคะ ซอมบี้แมนฟันมาก่อนจังหวะนี้ปาบเขาให้เนาะ แต่คือมันก็ดูแอบดูยากนะว่ามันมันตีแฟนตาซีทอยแรงขึ้นจริงหรือเปล่านะ เออเพราะว่ามัน ไม่รู้ดิอ่ะด้วงนะฮะต่อย อือหือค่อนข้างที่จะแรงโอ้โหแรงมากนะฮะ ตอนนี้สังเกตเห็นว่าฝั่งทางขวามือ ขวามือฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งทางขวามือเนี่ยพิกก็อตไม่ได้ติด stun เนาะแต่ว่าฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยติด stun อยู่ซึ่ง stun ตัวนี้เป็นในส่วนของชำนาญ stun นะน่าจะมาจากก็เออราชาใต้ดินแหละเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะไอ้ติดลมหมุนนี่เข้าใจว่าเป็นของฟุมาตลอดมันไม่ใช่ของฟุหรอกหรอ ทำไมไม่มีฟุเลยยังติดลมหมุนอยู่ อ่ะ มาน่าจะถึงนี่นะคะมาแล้วการใช้ skill นะคะของพิกก็อตนะคะที่เราจะได้เห็นครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่จีนลงเขาไม่ได้ใช้ skill เลยนะก็คือเกิดมาแล้วก็ตายมีการ cap มีเคยเห็นไม่เห็นคน cap ไปด่าด้วยนะคะว่าไม่เก่งเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะพี่แกมาแล้วฮะโฮกไปโฮกแรกนะคะดูดเข้าไปนะคะอ่ะเดี๋ยวขอขอ replay ให้เห็นตอนนี้เด็กนะฮะ อ๋อเด็กมันติด stun อยู่นี่หว่า ดูดเข้าไปฮึบอืม แล้วก็กระโดดทับปึ้งมา อ่ะฮะแล้วก็คายออกมา คายเด็กออกมาเด็กติดกัดก่อนนะฮะเอ้ยแต่มันก็มัน stun กันสามตัวอยู่แล้วป่ะตั้งแต่แรก ใช่ไหม เออมัน stun กันตั้งสามตั้งแต่แรกนี่หว่า อืมเด็ก stun นี่ stun แสดงว่าตอนกินเข้าไปติดกัดก่อน ชึบดูดเข้าไป กระโดดทับแล้วก็คายออกมานะฮะติดน้ำลายพิกก๊อตนะฮะ ด้วงต่อยมาจังหวะนี้โคตรแรงโอ้โห อือหือ แต่ก็เลยไม่ได้เห็นเลยเนาะว่ามันสรุปพิกก๊อตตอนใช้ skill มันมันฮิวตัวเองหรือเปล่า ใช่ไหม เออนี่หรือเปล่า skill นี้หรือเปล่า อืม ด้วงต่อยมาป้าบ ตอนนี้พิกก๊อตฝั่งทางซ้ายมือติด stun อยู่นะฮะ โดนด้วงต่อย แต่ด้วงเนี่ยเอาจริงนะพูดตามตรงคือถ้าพิกก๊อตมันไม่ได้แรงมากอะ อาจจะไม่คุ้มในการที่จะเอาเข้ามาเนาะจะว่าใส่ฟุเหมือนเดิมดีอยู่แล้วนะ เออเพราะว่าเท่าที่เห็นกัดก่อนอากินเข้าไปแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ขอดูหน่อยว่าติด stun อยู่หรือเปล่า เออกินใต้ดินเข้าไปใช่ไหมอ่ะกินเข้าไป ชึบกระโดดทับปั้งมาเมื่อกี้คายใต้ดินออกมา อืมติด stun แต่มันติด stun เอ้ยไม่ใช่ติด stun ติดติดกัดก่อนแค่ตัวเดียวเองเหรอคือติดแค่ทีละตัวเองเหรอมันลามได้ปะ โอ้โหแรงชิบเป่งเลยด้วง โอเคด้วงล้มลงไปแล้ว ต่อยเอ้ยสรุปเมื่อกี้ตอนพิกก๊อตมันตีมันหิวปะ เดี๋ยว <laughs> ขอขอโทษทีฮะกอเยอะนิดนึงเพราะว่า ดูไม่ค่อยทัน อ่ะน่าจะไม่หิวนะ โดดตั้มใช้ skill หมู่คายกลับมา เหมือนไม่ได้หิวแฮะ ใช่ไหม เออเอ้ยฮิวนี่ใช่ เหมือนมีฮิวขึ้นมานิดนึงอะ หรือเปล่าเนี่ยมันก็มีขึ้นสองสองเป็น ขึ้นมาสองนะหรือหรือ skill คนอื่นวะ งงงแฮะ อืม แต่ว่า ข้อเสียของเขาคือพอมายืนคู่กับใต้ดินน่ะแล้วใต้ดินมันเสกเสก stun น่ะที่เป็น stun ที่แก้ไม่ได้อะ รู้สึกว่าแบบแทบไม่ได้ใช้ skill เลยอย่างเช่นฝั่งซ้ายมือตรงเนี้ย ตั้งแต่เล่นมายังไม่ใช้ skill เลยนะทุกคนเพิ่งมาหาย stun ฮะเรียบร้อยฮะตายไปแล้ว เออคือเหมือนต้นต้นเกมอ่ะมีเกาะให้เพื่อนก็จริงแต่ว่า เหมือนไม่ได้ต่างขนาดนั้นเพราะว่าโดนไอ้ ไอ้ด้วงกับไอ้ม้าต่อยเนี่ย ก็คือ ตายอยู่ดีนะดูดิสรุปฝั่งซ้ายคือไม่ได้เล่นเลยนะทุกคน ฝั่งซ้ายคือแบบไม่ไม่มีได้เล่นไม่มีจังหวะเลยอะแต่ก็ไม่รู้นะว่าเขาใส่ของอะไร ถ้าใส่เลือดอะ อาจจะคุ้มหรือเปล่า เออต้องต้องต้องให้มันเป็นตำแหน่งตัวแท้งอะ เป็นยืนตำแหน่งยืนแท้งเอาเอา เอาไอเนี่ยอะไรนะ ซอมบี้แมนออกเนาะแล้วก็ให้เขาเป็นตำแหน่งเลือดยืนแทงแทนอย่างน้อยก็ได้อมแล้วก็ติดกัดก่อนไปหน่อย แต่กัดก่อนกัดก่อนอยู่นานเหมือนกันนะ อืม เนี่ยดูนะ โหด้วงนี่ก็คือ โอ พี อยู่นะฮะ แต่เอาฟูออกไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะ ใช่ไหม เพราะว่าอย่างน้อยฟูมัน damage หมู่เนาะ แต่ด้วง เอ้ยแต่แต่พิกก็เนี่ยมันแบบ เอ้ยแต่มันก็ มันก็เจ๋งตรงที่มันตีทะลุโล่ไงใช่ไหม เพราะมันเป็น true damage มันก็ไม่ติดโล่อีก แต่ถ้าฟูเนี่ยติด อันนี้ก็คือติด ติดน้ำลายยืดนะฮะ ย้อยไปเรื่อยๆนะฮะ เด็กก็คือโดนน้ำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ กัดไปเรื่อยๆ มันอยู่สิบ turn ป่ะถ้าจำไม่ผิด อืม แต่สรุปติด stun ไหมนี่ไม่รู้เลย สรุปมันอมแล้วมันติด stun ไหม แต่คือตำแหน่งมันยังทับอยู่อะถ้าอมแล้วติด stun อะมันก็ทับกับไอในส่วนของใต้ดินใช่ไหม ซึ่งใต้ดินจริงๆอะติด stun ได้เยอะกว่าอีกอ้าวตายแล้วแตกเรียบร้อยนะ ใต้ดินอะติด stun สามตัวปะแล้วถ้าสมมติว่า up อะไรอะจำไม่ได้ up อาวุธเฉพาะหรืออะไรสักอย่างที่มันแบบเริ่มเกมมาแล้วติดเลยอะเออหรือ part สองมันเริ่มเกมมาแล้วติดเลยสักอย่างหนึ่งนะจำ detail ไม่ได้ แต่คือมันก็ดูคุ้มกว่ามาได้สามตัวทุกคนเฮ้ยแต่ว่าโดน โดนเมือก โดนเมือกค้างไว้นี่ก็ เหมือนจะดี แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นปะ อย่างถ้าไปติดพวกแบบ ไปติดม้าไปติด อืม ก็เหมือนจะดี แต่ก็ดูไม่ได้ work ขนาดนั้น เพราะว่า skill dodge ของฟุก็ทำได้เหมือนกัน อืม ถ้าเทียบกัน ถ้าเทียบภาษีระหว่างฟุกับ พิกก๊อตดูเหมือนฟุจะคุ้มกว่าแฮะ เพราะว่าตอนตีเองก็ทำ damage หมู่ ถ้าได้ตีเนี่ยก็ได้ได้หมู่เลย มี skill dodge อีก แต่ต้องทำ part สอง up อาวุธเฉพาะ แต่พิกก๊อตนี่ก็ตีไม้กางเขน แล้วก็มีติดเมือก แล้วดูแบบดูไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่ อย่างฝั่งซ้ายมือนี่คือแทบไม่ได้ตีเลย ฝั่งขวาตีไปสองทีต่อ turn ดูไม่ค่อยคุ้มอ่ะ อย่างถ้าเทียบกันมาอย่างแบบช่วงที่มันเริ่มแบบเริ่ม high ขึ้นมาเป็นในส่วนของแบบอัศวินม้าอะไรเงี้ยมีตายเกิด แล้วก็แบบมีเพิ่มความ high มาในส่วนของด้วงที่แบบมีตายเกิดขึ้นมาอีก damage แรงด้วย อืม ต่อยทีคือแบบหน้าแหกอะดูดิ หน้าแหกของจริงอะอย่างเงี้ยตูม อื้อหือหลับฮะ บอกเลยก็คือ มันดู drop ลงหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ใจอาจจะปั้นปั้นใส่ของแบบ อาจจะใส่ เอ ที เค หรอ ถ้าใส่เลือดลองดูคือไม่ได้เน้นให้มันทำ damage แต่เน้นให้มันยืนนาน เพราะยังไงตัวมันก็มี มีกัดกร่อนไง ถ้ามันยืนนานอาจจะคุ้มกว่าหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูคือยืนไม่ไหว ปัจจุบันนี้ถ้ายังไม่ปรับ skill ให้มีในส่วนของตายเกิดหรือว่าอะไรเงี้ย ยืนไม่ไหวนะเออ เทียบสู้แบบม้ากับด้วงไม่ได้เนาะ ม้ากับด้วงมันตายเกิดเรื่อยๆไง เออ แต่ถ้าสมมุติว่าพิกก๊อตเนี่ยมันสามารถยืนรับ damage ได้แล้วคอยแบบว่าแปะน้ำลายไปเรื่อยๆเงี้ย แปะกัดกร่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะดูดีนะ แต่เท่าที่เห็นคือ skill แทบไม่ได้ใช้ บวกกับ กัดก่อนก็คือได้ทีละตัว แล้วบางทีติด stun ไม่ได้ใช้ skill อีก ก็มายืนเก้อเลย ยืนเขินไปเลย เหมือนมาแปะ buff ให้เพื่อนตอนต้นเกมแล้วก็จากไปนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย buff ตอนต้นเกมถามว่าสำคัญไหม มันเหมือนสุดท้ายมันไปวัดกันที่ตัวละครสองตัวอยู่ดีเนาะ ก็คือด้วงกับม้าเนาะ เออ แต่ถ้าด้วงกับม้า อืม อืม ใช่ไหม มันก็ยังดูเหมือนวัดกันสองตัวอยู่ดีนะ ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ เหมือนแบบอารมณ์แบบด้วงใครตายก่อน ม้าใครตายก่อนอะไรเงี้ย เออ ก็อีกคนนึงก็มีโอกาสนะฮะที่จะชนะอะไรเงี้ย แต่ซอมบี้แมนก็ยังดูคุ้มกว่าที่จะเอามาใส่พิกก็อตตำแหน่งนี้แฮะ เออว่ะ สรุปมันเก่งไหมเนี่ย ก็ไม่แน่อาจจะวันนี้มันเพิ่งเท่าไหร่เอง สิบแปด สิบเก้า ใช่ไหม ก็ยังมีเวลาปรับ skill ถ้าเขาไม่ปรับเนี่ยอาจจะ อาจจะบ้งนะฮะ อาจจะไม่ work เนาะสำหรับในส่วนของพิกก็อต แต่เท่าที่อ่าน skill มาคือดูดีมาก ดูเหมือนจะแรงนะฮะ ถ้าเขาถึกกว่านี้อีกหน่อย ถ้าเขายืนได้นานกว่านี้น่าจะ น่าจะกำลังดี แต่คือปัจจุบันคือแบบเขาเหมือนกับไม่ได้ถึกขนาดนั้น damage ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น รวมถึง buff ที่ที่ทำให้เพื่อนเนี่ย ที่อันเนี้ยก็ยังดูแบบงงงกงกงนะคะ ยังแบบยังไม่ได้ว้าวเนาะ อาจจะต้องรอดูกันต่อไปนะสำหรับพิกอต ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆก็คงไม่ได้สุ่มเนาะ แล้วก็อาจจะใส่ฟุ สรุปฟุไม่ตก meta เพราะว่า เพราะว่าพิกอตมาก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีเนี่ย เออ ฟุดูคุ้มกว่าประมาณนั้นเนาะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันดูคิดว่ายังไงสำหรับตัวละครพิกอต เออ เบื้องต้นเท่าที่เห็น footage วันนี้แอบรู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มที่จะมี รู้สึกว่าใส่ฟุอาจจะดูดีกว่าเนาะ อย่างน้อยช่วงต้นเกมก็อาจจะทำ damage พัดไปโดนหัวใครไม่ด้วงก็ม้าอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แต่พิกอตมันดูแบบมันดูเลื่อนลอยมันดูห่างไกลเนี่ยเออ damage damage กัดก่อนมันก็ อืม มันก็ดูโอเค แต่มันก็ติดได้แค่ตัวเดียว ตัวเพื่อนข้างๆขยับรู้สึกว่ามันไม่ได้ไหลไปปะเออ ถ้าสมมติว่าแบบติดตัวนี้แล้วตัวข้างๆขยับแล้วมันไหลไปแล้วมันลามไปติดห้าตัวอะไรเงี้ย ก็น่าจะ work เพราะว่ามันก็ดูติดแบบติดหลาย turn อยู่อะในส่วนของกัดก่อนเนาะ อืม นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะสำหรับในส่วนของ meta เดือนหน้า อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอาจจะไม่ได้สุ่มเนาะ ถ้าไม่ปรับ skill หรือเขาอาจจะใส่ของไม่ถูกยังไงต้องรอดูกันอีกที รอพี่จีนอัปเดตอีกทีนึงเนาะ ใครอยากดูช่องพี่จีนเต็มๆ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้ละกันเนาะ ให้เดาว่าใครชนะ <laughs> ใครอยากรู้ว่าตัวไหนชนะก็ลองไปดูในช่องพี่จีนนะฮะ ประมาณนี้ละกันทุกคน เดี๋ยวยังไงฝากคลิปตอนเย็นไว้ด้วยเนาะ มีศึกด่วนนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่มื้อมื้อเจออ้าย